สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Memory Dream Fun นะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวนะฮะ อะไรอย่างอื่นที่ไม่ใช่โมเดลกันบ้างนะฮะ เนิ่นนานเหลือเกินนะฮะ กว่าจะได้รีวิวอะไรอย่างอื่นที่ไม่เกี่ยวกับโมเดลนะ วันนี้นะครับเราก็เลยจะมารีวิวหัว Evagelion นะฮะ ที่ทุกคนเนี่ย น่าจะรอคอยกันอยู่ รอหรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่าผมจะรีวิวให้ดูแล้วนะฮะวันนี้นะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ได้มาฟรีนะฮะ เนื่องจากพี่ที่เขาซื้อขายโมเดลกันอยู่กับผมเนี่ยเขาก็ให้มาล่วงหน้านะฮะ ก่อนวันเกิดอะไรประมาณนี้นะ เป็นของสัมมนาคุณที่ว่าจะเล็กไหมมันก็คงไม่เล็กนะ ราคาก็ไม่ได้เล็กเท่าไหร่นะฮะ ก็ขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะ วันนี้กล่องป๊อปคอร์นตัวนี้นะครับที่เป็นหัว Evagelion เนี่ย เมเจอร์เขาขายอยู่ราคาเท่านี้เลยนะฮะ ผมจะขึ้นภาพให้ แต่ว่าผมได้มาฟรีวันนี้ก็เลยจะมารีวิวให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ องค์ประกอบชุดเซตนะครับ มันก็จะมีแก้วน้ำตัวนี้นะ นี่ แก้วน้ำลาย Evagelion นะครับ นี่มันจะเขียนว่าโตเกียวทรีไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกับอ่าตัวที่เป็น movie หรืออะไรหรือเปล่านะเนิร์ฟนี่ก็จะเป็นชื่อสัญลักษณ์ขององค์กรของเขานะฮะ องค์กรเนิร์ฟนะครับ Evagelion นี่จะเขียนอยู่โทนสีม่วงนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นอ่าเวอร์ชั่นใดเวอร์ชันหนึ่งของภาพยนตร์เนี่ยแหละนะครับ เป็นภาค movie นี่แหละ ที่ผมยังไม่เคยได้ดูนะ ว่าผมดูแต่ภาคปกติที่เป็นการ์ตูนเล่มนะครับ ออกแบบแก้วมาก็เท่อยู่นะ เขียวม่วงเขียวม่วงนะครับอันนี้จะไว้ใส่น้ำ อีกอันนึงก็จะไว้ใส่ป๊อปคอร์นนะครับ เขาก็จะมีส่วนตรงนี้มาให้นะฮะ ต้องระวังให้ดีนะ บางคนเนี่ยซื้อมานะฮะ เขาหักนะ เดี๋ยวจะกลายเป็นเรื่องอ่า เขาหักนะฮะ อีกเรื่องหนึ่งไปนะ เรื่องนั้นที่มีชื่อว่าอะไรนะฮะ ผมจำไม่ได้ละ เบรกเบรดอ่า เดี๋ยวจะกลายเป็นเขาหักแบบเบรกนะ แบบ แบบเรื่องนั้นนะ เบรกเบรดนะฮะดาบหักปักเมียเพื่อน <laughs> นี่มันก็จะมีอันนี้มาให้นะฮะ สีเขียวม่วงนะครับ ใส่เข้าไปจะเป็นเขาแบบนี้นะ มันจะมีแง่งอยู่นะครับ ดูดีๆนะครับ แต่นี้น่าจะใส่ด้านไหนก็ได้แหละ แต่ว่าคิดว่าน่าจะเป็นด้านปลายตรงนี้นะ นี่ เสียบเข้าไป ปั๊บนี่เราก็จะได้สีม่วงมีเขานะครับ แก้วขยับไปนิดนึงนะฮะเดี๋ยวเราจะมาให้ดูหัวกันชัดๆนะครับ ดวงตาด้านข้างนี่นะครับ อันนี้แทบจะไม่ต้อง repaint หรืออะไรใหม่เลยนะบางคนเนี่ยเขาที่ซื้อไปเนี่ยไอ้ bucket set เก่าๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบสีไม่ค่อยสวยไม่ค่อยเหมือนใช่ไหมบางคนก็ไป repaint ราคาค่อนข้างแพงนะครับแต่ว่าเนี้ย ผมว่ามันก็โอเคแล้วนะคือมันอาจจะไม่ได้ขึ้นเงาสมจริงอะไรขนาดนั้นแหละแต่ว่า ด้วยสีด้วยอะไรเนี่ยมัน ไม่จำเป็นต้องแต่งเติมเพิ่มแล้วนะครับสำสำหรับคนที่แบบว่าไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนะเพราะว่า สีไม่ได้แย่นะค่อนข้างสดและดูดีทีเดียวนะครับด้านข้างเนี่ย ตาเป็นสี เหลืองดำนะครับที่เห็นนะ ตรงด้านล่างเป็นสีส้มนะ ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เห็นสัดส่วนตรงสีที่เป็นสีเทาตรงนี้ไหมมันก็น่าจะเป็นที่ใส่ป๊อปคอร์นนะฮะคาดเดานะ นี่ นี่นะครับ แล้วใส่ป๊อปคอร์น ตรงไหน ตรงปากนี่ก็ไม่น่าจะใช่นะฮะทางปากนี่มันแค่ออกแบบมานะ ต้องเปิดเขานะฮะที่จับก็คือที่เปิดเขาแต่อย่าไปจับที่เปิดเขาเลยเดี๋ยวดึงแล้วหักนะฮะ ให้จับตรงลูกตา สองข้างนะครับแล้วก็เปิดขึ้นมาพยายามเปิดอ่ะเปิดด้านหน้าไม่ได้แสดงว่าไม่ใช่นะฮะอย่าลงมือรุนแรงนะ เพราะว่าผมพยายามค่อยๆเปิดเบาๆนะเพราะว่าไม่รู้ว่าเปิดด้านไหนนะเดี๋ยวมันจะหักแสดงว่าด้านหน้าเนี่ยไม่ใช่เปิดไม่ได้นะครับห้ามเปิดโดยเด็ดขาดห้ามดึงอันนี้ด้วยนะเนี่ยเห็นไหมมันบอบบางมันหลุดง่ายนะครับ ใส่ไว้เท่ๆเฉยๆนะ เนี่ย แสดงว่ามันเปิดด้านหลังนะฮะจากรอยร่องตรงนี้นะ นี่ เปิดมา ข้างในเป็นยังไงข้างในก็เป็นอย่างเงี้ยฮะ คือ น่าจะไม่ได้ขายเพื่อป๊อปคอร์นหรอก ขายไอ้ตัวนี้มากกว่านะฮะป๊อปคอร์นใส่ได้กระจึงหนึ่งเนี่ยเทียบกับ ป๊อปคอร์นราคาปกติอ่ะใส่ไปได้ยังไม่หมดเลยผมว่าน่าจะใส่ได้แค่ห่อละยี่สิบบาทในเซเว่นอย่างไอโตโตโร่อะไรอย่างนั้นเลยนะ น้อยมากนะครับ ส่วนมากเขาขายพวกลิขสิทธิ์หรือว่ากิมมิคลูกเล่นเล็กๆนะ มันเปิดมันก็โอเคนะครับตรงเนี้ยแต่ว่า ตรงเนี้ยต้องระมัดระวังมากนะเพราะว่ามันอ่อนแอมากนะครับถ้าเปิดมาแล้วมันจะหักนะ ระวังนิดนึงนะครับผมมีอยู่ตัวนึงอ่ะเคยรีวิวไปแล้วที่มันเป็นโดเรมอนน่ะ อันนั้นดีมากเลยนะครับเปิดไฟได้ด้วยนะแต่ว่าตรงไฟตรง ข้างในเวลาเปลี่ยนถ่านเปลี่ยนอะไรยากเหลือเกินนะฮะ ทำมาแล้วก็ให้มันเปลี่ยนง่ายๆนิดนึงก็ดีนะครับ อันเนี้ยผมว่าแทนที่จะระวังเขาระวังตรงนี้มากที่สุดมากกว่าเพราะว่า เวลาเปิดปิดอย่างเงี้ย เปิดเร็วๆเปาะ กระเด็นไปได้เลยนะ นี่ มันก็เท่อยู่นะครับ แบบเปิดออกมาแบบนี้นะ เห็นไหมอันนี้มันไม่ค่อยดีนะครับ ถ้าคุณไม่อยากแบบว่า เสียบไปแล้วหลุดอย่างนี้นะครับ ผมแนะนำให้ใช้กาวดินน้ำมันน่ะ อัดเข้าไปนะฮะ แล้วก็ใส่ตรงเนี้ย มันจะได้ไม่หลุด โดยที่มันจะไม่ทำอันตรายต่อพื้นผิวด้วยนะ แต่ถ้าใช้กาวตราช้างอะไรอย่างเงี้ยมันจะกัด หรือกาวร้อนมันจะกัดพลาสติก ไหม้เลยนะฮะ แต่ว่ามันถามว่ามันทนไหมมันก็ทนกว่ากันนั่นแหละ แต่ว่ามันไม่คุ้มนะฮะ ถ้าทำให้ชิ้นงานเราเสียนะ จำได้ไหมฮะที่ผมรีวิว น้องไซยุจังเนี่ย กรีดมีดไปโดนนี่ปวดใจมากเลยนะ ลองไปดูคลิปเก่าๆผมได้นะฮะ ผมทำอะไรอย่างเงี้ยบ่อยมาก ไม่หล่นแตกหักพัง ก็มีอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ย จับมันเบาๆนะฮะ มันไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้นนะ มันทำมาจากพลาสติกโพลิเมอร์นะ เพราะฉะนั้น แน่นอนล่ะครับว่าถ้าเราทำอะไรรุนแรงเนี่ย มันก็อาจจะพังได้ง่ายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนะฮะ หัว ป๊อปคอร์นของ Evagelion นะครับ ที่ บางคนที่เป็นแฟนพันธุ์แท้เนี่ย ควรแก่การสะสมมากๆนะ ผมได้มาฟรีนะฮะ แต่ถ้าใครสนใจก็ไปซื้อได้ตาม Shopee หรือว่าตามอ่า Shopee ของเมเจอร์เองเนี่ย เดี๋ยวนี้เขาก็ เน้นทำการตลาดใน Shopee ก็ไปซื้อกันได้นะครับ ใครชอบคลิปนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Memory Dream Fun ด้วยนะครับ สวัสดีครับ